ขุดหลุมเสร็จทีมงานก็ลงไปสำรวจความเรียบร้อยแล้ว ตรวจงาน ไอ้สามเสือนี่ลงไปตรวจงาน เรียบร้อยดีไหมลูก ตรวจความเรียบร้อยกันเหรอ เป็นไงขุดหลุมใช้ได้ไหม ไอ้ดำภูพานสามตัวลงไปสำรวจ พอขุดหลุมเสร็จ ไปสำรวจหน้างานแล้ว ก็ขุดหลุมดีไหม ขุดหลุมไว้จะปลูกกล้วยครับ หน้าบ้าน หัวหน้างานตรวจงานแล้ว